สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้องมื้อนี้เด็กเส้นค่ะ บะหมี่หมูแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ว่ากว่าสิได้กินค่ะ อืดหมดแล้วค่ะ <laughs> กว่าสิได้กินเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผักบ่มีเด้อค่ะมื้อนี้มีแต่อันแคบหมูค่ะ เป็นแบบแห้งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยให้เพิ่น ร้อนๆอยู่เด้อค่ะ แต่ว่า แบบแห้งเนาะค่ะเนาะมันเลย อืดเร็วค่ะ เนี่ยค่ะร้อนๆอยู่เลยค่ะ มามาค่ะพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ เส้นบะหมี่กำลังดีเลย ลวกได้กำลังดีเลย แคบหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูค่ะ หมูแดงชิ้นใหญ่ๆแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ